ไม่ทำอะไรแล้ว
stream มานะ
พี่เอาน้ำมะพร้าวดีกว่า
ไลฟ์ stream อยู่
ล็อกไปแล้ว ล็อกแล้วว่าจะมาเก็บกระเป๋าให้ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว
บอกเอาบอกกุญแจเลย
อยู่ไหน มีกุญแจอยู่ไหม
บอกเอากุญแจไปข้างนอก
ไม่ นอนแล้วอ่ะไอ้ทอยมันออกมันล็อกแล้วอ่ะแอมนอนหลับแล้ว
ลองพูด
หลับแล้ว ก็ว่า คือหลับแล้วมันของอยู่ ล็อก ว่าจะมาเก็บกระเป๋าให้โอ้ยไงนี่ไงคะเป็นยังไง
ครับผมกราบสวัสดีสมาชิกนะครับ member ทุกท่านนะครับวันนี้เข้าสู่กิจกรรมการแจกรางวัลเหมือนเดิมนะครับเทรดทุกวันแจกทุกวันนะครับมาในวันนี้วันที่22นะครับเป็นเลข member ที่มียอดในการเทรดในวันที่21นะครับที่เราจะเอามาจับรางวัลกัน สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมีเหมือนเดิมแจกรางวัลด้วยกัน5รางวัลด้วยกันนะครับ ซึ่งรางวัล5รางวัลนี้นะครับสมาชิกที่ มีเลข ที่ลงทะเบียนไว้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่รู้แล้วนะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับก็สามารถติดต่อมาที่ LINE แอดได้เลยนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมตามเงื่อนไขต่างๆของเรานะครับโดยการแชร์ต่างๆนะครับก็สามารถรับเงินรางวัลกับเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาเริ่มกันด้วยนะครับหมายเลขแรกนะครับผม ขอโทษครับ มันกดสปินยังไงนะฮะเนี่ย อ๋อโอเค หมายเลขแรกครับ หมายเลขแรกครับผม 89090393ครับผม นะครับหมายเลขแรกนะครับเดี๋ยวขออนุญาต คอมเมนต์นะครับ ไว้ใน YouTube เลยแล้วกันนะครับ 89090393ครับผมนะฮะ 9 890ครับ90 39 393ครับ นะสำหรับท่านใดที่ทราบว่านะครับได้รับรางวัลแล้วนะครับสามารถติดต่อมาที่แอดมินได้เลยนะครับ นะแล้วก็ทำตามกิจกรรมเงื่อนไขต่างๆนะครับก็สามารถที่จะรับเงินรางวัลไปได้เลยนะครับ สำหรับนะครับ รางวัลที่2ครับ รางวัลที่2ครับ 89101406ครับผม นะครับบัญชี 89101406ครับผม เป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับ และต่อไปครับ รางวัลที่3ครับ และรางวัลที่3ครับ 52047341ครับ 52047341นะครับ สมาชิก member ท่านใดนะครับที่มีหมายเลขตามนี้นะครับมีหมายเลขบัญชีตามนี้สามารถติดต่อแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับและรางวัลที่4ครับ รางวัลที่4ครับ 807 807 223 58ครับ 80722358ครับ และต่อไปครับรางวัลสุดท้ายนะครับของวันนี้นะฮะ และรางวัลสุดท้ายครับ 51013811ครับ 51013811ครับ ก็ยินดีกับสมาชิกนะครับ สมาชิก member ที่ได้รับรางวัลวันนี้ด้วยนะครับก็ถ้าท่านใดทราบนะครับว่าตัวเองได้รับรางวัลนะครับสามารถติดต่อนะครับกับทีมงานแอดมินของเราได้เลยนะครับซึ่งทางเราจะนะฮะมีเงื่อนไขกติกาในการรับเงินรางวัล โดยการแชร์นะครับผมแชร์ลิงก์ต่างๆนะครับที่เราเตรียมไว้ให้นะครับทีนี้สมาชิกก็จะได้รับนะครับหลักของรางวัลได้เลยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ครับก็สามารถติดตามเราได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราจะแจกกันทุกวันนะครับโดยที่เราจะเอายอดเทรดของวันนี้ครับไปจับฉลากของวันพรุ่งนี้นะครับผมจะเป็นอย่างนี้เป็นทุกวันนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกูเอเวของเราด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้ของเราจะมีขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราติดตามกันดูนะครับว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรมาร่วมสนุกกันแบบนี้อีกนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ